แค่ปล่อยตัวอย่างออกมาก็เรียกเสียงฮาได้แล้ว ยอดวิวเนี่ยปาไปแตะถึง 5 ล้านวิวแล้วล่ะค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องอีหล่าเอ๋ยนะคะ ที่นำแสดงโดยคุณตูมตามยุทธนา คุณไข่มุกรุ่งรัตน์แล้วก็คุณนีโน่สุดที่รัก ทั้ง 3 นักแสดงก็เผยค่ะว่าเป็นภาพยนตร์ที่แสดงแล้วเนี่ยต้องกลั้นขำเยอะมากเลย และถึงแม้ว่าภาพยนตร์จะเข้าฉายในช่วงที่สถานการณ์โควิด -19 นั้นยังไม่คลี่คลายก็ไม่กังวลค่ะ ขอแค่คนดูสนุกกับหนังก็พอ และทีมนักแสดงทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วล่ะค่ะ
ว้าว
พอผลงานเราได้ออกแล้วคนรับแบบนี้มันก็ทำให้แบบคนทำงาน รู้สึกชื่นใจใช่ครับ
มันเป็นเรื่องที่ คนดูได้สาระได้แง่คิดมุมมอง ถ้าดูให้ดี แต่ถ้าดูไม่ดีฮาไส้ตับไส้ตับตับแตกอะไรอย่างนี้เลยครับ
สิ่งที่คาดหวังก็คาดหวังให้คนที่มาดูอะค่ะได้รอยยิ้มกลับบ้านได้ความสุขกลับบ้านค่ะ คือถ้าผลตอบแทนแบบจะได้แบบยอดมันยอดขายหรือว่าอะไรเงี้ยจะได้เท่าไหร่อันนั้นก็คือเป็นผลของ การพวกเราทำงาน อันนั้นก็คือเป็นรางวัลของพวกเราเนาะค่ะ ก็สิ่งที่คาดหวังก็คืออยากให้ทุกคนมีความสุขกลับบ้านนั่นแหละค่ะ 26 พฤศจิกายนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ไปดูกันนะคะอีหล่าเอ๋ยค่ะ
ครับ ทุกโรงภาพยนตร์จ้า
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ